ได้ไปอยู่บนโลก ที่วัดวัดข้างนอก
ที่ประตูมันมีห้องนึงหรอ
อ๋อกับนี่นี่เป็นมีห้องน้ำ
จ้ะ
ห้องน้ำเป็นห้องห้องเด็กเล็กเนาะมีมี
อืม อ่านี่ที่
บ้านหลังนั้น
ประตูประตูตรงนั้นมีมี
ไม่มีห้อง
มีห้องไหมอ่ะ
ล่าสุดก็มีเลือดทั้งสองข้าง
ที่เรือนชุบลงวันนี้
อ๋อต้องมีประตูเหรอ
บอกเคยไม่ได้ใช่อะไรกัน มีปะอีกครั้งมีแพ้กัน ค่ะ
แกเป็นเล่น
ไอ้น้องตุ๊ดอ่ะ
มา
เออใจอ่ะได้ไปกว่านะ
เรื่องนี้ตอนต้นผมมาไม่ได้แต่ว่ามีมีปลาตั้งอยู่ที่กระเด็ด ครับครับ
เรารู้เลยว่าจุดว่าแต่ที่เนี่ย
เดี๋ยวอ่าเสื้อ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 นี่เดี๋ยวเดี๋ยวก่อน ครับเดี๋ยวครับ
ไปจุดลักสั้นมาเลยนะไปจุดลักสั้นไปจุดลักสั้นมาเลย มาแล้ว
ได้มาไปได้
ฮะ ครับก็เมื่อเช้านะประมาณสักหกโมงกว่าๆก็ได้รับแจ้งจากผู้ใหญ่บ้านครับว่าได้มีคนคลุ้มคลั่งแล้วก็ทำร้าย ตาของตัวเองนะครับ ผมก็ได้รีบมาที่เกิดเหตุนะครับพอมาถึงก็ เจอว่าผู้เสียชีวิตนี่ คนบาดเจ็บนี่ได้เสียชีวิตแล้ว เนื่องจากว่า ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้ เนื่องจากว่าเห็นว่าผู้ที่อาละวาดคลั่งอยู่เดินอยู่ใกล้ๆ ก็เลยไม่มีใครกล้าเข้ามาช่วยครับ สุดท้ายก็เสียชีวิตครับ หลังจากนั้นนะครับ ผู้ที่ ทำร้ายร่างกายนะครับ ก็ได้ กลับไปนอนที่บ้านนะครับ กลับไปนอนที่บ้านหลังจากที่พวกผมมาถึงที่เกิดเหตุก็ได้รวบไปจับกุมครับ